โลกนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องตั้งคำถาม วันนี้ 10 ตุลาคม เราจะเจาะลึกเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนต้องอึ้งและบางคนก็อาจจะโต้แย้งกันอย่างดุเดือดผ่านการไลฟ์สดของคุณสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการในรายการ SONDHI TALK ที่จัดขึ้นบน Facebook Fanpage คุยทุกเรื่องกับสนธิ https://www.facebook.com/sondhitalk/ และช่อง YouTube หลัก https://youtube.com/c/sondhitalk รวมถึงช่องสำรอง https://youtube.com/channel/ucg4u4g0pr1jjjbx8cver รายการครั้งนี้จะครอบคลุม 3 หัวข้อสำคัญที่กำลังเป็นกระแส สินบนไชยชนก 40 ล้าน รายละเอียดว่าการทำธุรกรรมลับที่เดอถูกเปิดโปงอย่างไรและผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างไรบ้าง ชำแหละพวกโลกสวยไร้เดียงสาเรื่อง MOU ทำไมข้อตกลง MOU ปี 2543-2544 ถึงถูกวิพากษ์ว่าเป็นการหลอกลวงทั้งด้านผู้ได้ประโยชน์และผู้เสียหาย จีนต้องเลิก ตีสองหน้า เรื่องไทยกัมพูชาความตึงเครียดระหว่างจีนกับไทยและกัมพูชาในปัจจุบันและเหตุผลที่จีนต้องเปลี่ยนแนวทางการทูต แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านขวาแต่แล้วทำไมหลายคนถึงมองข้ามเรื่องสำคัญนี้ หลายคนอาจคิดว่าข้อตกลง MOU เป็นแค่กระดาษเปล่าๆไม่มีผลต่อชีวิตประจำวันของคนทั่วไปแต่ความจริงแล้วการตัดสินใจยกเลิกหรือคงไว้มีผลต่อการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศซึ่งอาจทำให้ประชาชนสับสนและตั้งคำถามว่าควรจะยกเลิก MOU 2543 หรือไม่ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมจุดเด่นของการไลฟ์ครั้งนี้ รายละเอียดเจาะลึกของการเปิดเผยสินบน 40 ล้านบาทที่เดอเกี่ยวข้องกับไชยชนก การวิเคราะห์ว่าการยกเลิก MOU 43-44 จะทำให้ใครได้ประโยชน์และใครเสียเปรียบจริงหรือไม่ การพูดคุยเกี่ยวกับการที่จีนอาจต้องหยุด ตีสองหน้าระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงที่อาจทำให้ความสัมพันธ์ภูมิภาคเสียหาย คุณสามารถชมการไลฟ์สดได้ที่ SONDHI TALK ผู้เท่าเล่าเรื่อง EP 314 ผ่านลิงก์ต่อไปนี้ Facebook วิดีโอ https://www.facebook.com/sondhitalk/video/13407692773863661/ รายละเอียดวิดีโอชำแหละพวกโลกสวยไร้เดียงสาเรื่อง MOU EP 314 ไลฟ์ กระดิ่งอย่าลืมกดสมัครสมาชิก Membership ความจริงมีหนึ่งเดียวของช่อง SONDHI TALK บน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตและการวิเคราะห์ลึกลง https://www.youtube.com/sondhitalk join โทรศัพท์มือถือสำหรับคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อผ่านไลน์ SONDHI TALK แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าการยกเลิก MOU ควรทำหรือไม่ การเปิดโปงสินบน 40 ล้านบาทนี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของสังคมอย่างไร จีนควรเปลี่ยนแนวทางการทูตต่อไทยกัมพูชาอย่างไรเพื่อให้เป็นธรรม ขอเชิญคุณแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างหรือแชร์ความนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันเถอะ ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แหล่งข้อมูลอ้างอิง 1. หน้าแรก https://grline.com/ 2. Online section https://grline.com/online section 3. คุยทุกเรื่องกับสนธิ https://grline.com/online section/3315/start=0 โพสต์โดยคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคม 2025